คิวเล่น
ยอน
คิวเล่น
อ้าว
โอ้ไงโยน
พี่เวท
อยากได้คิวเลน
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆและกิจกรรมดีๆจากช่อง Yataliban อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเลือกทั้งหมดด้วยนะครับเพราะทำแบบนี้แล้วเนี่ยจะได้รับการแจ้งเตือนจากช่อง Yataliban ทั้งหมดเลยนะครับผมอย่าลืมทำกันนะครับไม่งั้นจะพลาดกิจกรรมดีๆจากช่อง Yataliban สวัสดีครับวันนี้เนี่ยเป็นวันที่พิเศษมากๆเลยคือเป็นวันที่ผมจะมาชี้โพงให้กับกระรอกทุกตัวนะครับก็หลายๆคนยังไม่รู้นะว่าตอนนี้เนี่ย RoV มีกิจกรรมดีๆหนึ่งกิจกรรมที่ของรางวัลเนี่ยยิ่งใหญ่มากๆนั่นก็คือเป็นโค้ดโค้ดหนึ่งเว้ยทุกคนที่เป็นโค้ดที่เวลาเราเติมแล้วเนี่ยเราจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะไม่ใช่ไม่เลือกไม่ได้ดิเราจะสุ่มมากกว่าเออสุ่มว่าเราจะได้ skin อะไรในสาม skin ซึ่งมันจะมี skin คิวเลน ultimate นะครับที่เป็น skin ตำรวจแล้วก็ skin ยอนสีแดงที่เป็น skin ultimate เหมือนกันแล้ว skin สุดท้ายคือโอเมน legend นะครับซึ่งโค้ดนั้นอ่ะจะสุ่มว่าเราจะได้ตัวไหนในสามตัวนี้นะฮะซึ่งกิจกรรมนั้นคือกิจกรรมนี้ครับพัมพระพัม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 คือกิจกรรมฉลองสี่ปีถ่ายรูปรับ skin ฟรีนะหลายๆคนไม่รู้นะครับว่าตอนนี้เนี่ย RoV เนี่ยครบรอบสี่ปีแล้วนะครับเย้ ก็เกมอยู่กับเรามาสี่ปีแล้วนะครับสี่ปีเต็มๆที่อยู่กับเรามานะฮะแต่ผมเนี่ยอาจจะเล่นไม่ถึงสี่ปีนะผมมาเล่นช่วงไหนแล้วผมก็ลืมเหมือนกันแต่ก็หลายปีอยู่แหละแต่ไม่ถึงสี่ปีก็กิจกรรมนี้นะครับง่ายๆเลยนะครับทุกคนทุกคนเนี่ยไปที่ Central Central ซึ่งจังหวัดที่ผมอยู่ก็ไม่มี Central นะครับทุกคนซึ่งไปที่ Central เนี่ยมันจะมีรูปเหมือนจะเป็นรูปเยน่ามั้งคล้ายๆกับพี่ตูนที่อยู่หน้าเซเว่นนะทุกคนซึ่งเราไปถ่ายรูปคู่กับอันนั้นนะจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็เอามาโพสใน Facebook โดยตั้งเป็นสาธารณะและใส่แฮชแท็ก อาร์ วี เอ็กซ์ ซี พี เอ็น แล้วก็ อาร์ วี ซี อี อะไรเนี่ยนะสองแฮชแท็กนี้นะครับใส่ไปปุ๊บจากนั้นเนี่ยทุกคนก็ไปติดต่อรับโค้ดได้เลยที่จุดประชาสัมพันธ์ที่เซ็นทรัลทุกสาขานะครับอ่าหลังจากเราเติมโค้ดแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับ skin อ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงก็วันนี้จริงๆแล้วผมไม่ได้แค่จะมาพูดว่ามันมีกิจกรรมนี้อย่างเดียวหรือว่า RoV ครบรอบสิบปีนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนนะฮะที่ดูคลิปผมอยู่เนี่ยบ้านไม่มีเซ็นทรัลเหมือนผมผมเนี่ยอยู่จังหวัดระนองนะจังหวัดระนองเนี่ยจะมีเพียงแค่บิ๊กซีโลตัสนะครับทุกคนซึ่งไม่มีเซ็นทรัลนะครับซึ่งถ้าจะไปเซ็นทรัลอ่ะใกล้สุดรู้สึกว่าชุมพรชุมพรไม่น่าจะมีเซ็นทรัลหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะเซ็นทรัลใกล้สุดน่าจะเป็นนครกับสุราษฎร์นะครับคือถ้าให้ผมไปถ้าแบบมันก็ไม่สะดวกใช่ไหมวันนี้ก็เลยมีโค้ดมาครับทุกคนคือเนี่ยผมเนี่ยมีคนรู้จักที่เขาอยู่กรุงเทพแล้วเขาหาโค้ดโค้ดนี้เนี่ยมาได้หนึ่งร้อยห้าสิบโค้ดหรือมากกว่านะครับเขาก็เลยมาฝากขายผมนะครับผมก็เลยคุยกับป้าว่าเออเอาไงดีก็เลยตัดสินใจนะฮะเอาลงเว็บในเว็บชิบะสโตร์นั่นแหละซึ่งทุกคนที่อยากจะได้โค้ดนี้แต่ว่าไม่มีเซ็นทรัลก็สามารถไปซื้อได้ในเว็บชิบะสโตร์นะครับเดี๋ยวผมจะลงขายไว้และทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะทุกคนก็วันนี้ไม่ได้มาแค่ขายของอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะมาเติมโชว์ด้วยว่าโค้ดเนี้ยเป็นยังไงนะโอเคครับทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ใน Discord นะครับซึ่งผมมีโค้ดอยู่นะตอนนี้นะปัจจุบันนะผมมีอยู่สามโค้ดผมก็เลยมาเติมให้เพื่อนนะครับมีชานามีบิ๊กแล้วก็มีปอนนะผมมามีทุก skin แล้วก็เลยว่าเติมใส่ตัวเองอ่ะมันก็ไม่ได้อะไรเนาะก็เลยคิดว่ามาเติมให้พวกนี้ดีกว่าแล้วมาดูกันว่าพวกนี้แต่ละคนเนี่ยจะได้ skin อะไรจากโค้ดก็คนแรกเลยที่ผมจะเติมก็คือเป็นบิ๊กนะนะครับน้องบิ๊กโอเคตอนนี้ผมอยู่ใน ไอ ดี บิ๊กแล้ว
โคตรลุ้นเลยครับ
ขอให้มึงได้โอเมนกากสุดในนั้นแหละ
กูไม่เอา มีอยู่แล้วเอามา
แล้วพี่แล้วพี่ย่า
ลืม
ทำไม
ลืมบอกไปว่าหนึ่งคนเติมได้แค่หนึ่งโค้ดนะครับเติมมากกว่านี้ไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยไม่แนะนำให้มีหลายๆโค้ดโอเคน้องบิ๊กแลกโค้ดสำเร็จเอาครับทุกคนเอากูนึกว่ากูเติมไอดีผิดว่าแต่ฟักใส่รูปโปรไฟล์เหมือนกูโอเคครับหลังจากเราเติมโค้ดแล้วตอนนี้จดหมายเหมือนจะเด้งมาหนึ่งอย่างมาเขียนว่าอ่านดิปอน
ไม่ได้เปิด อ่า
มันเขียนตรงๆเลย หนึ่งร้อย พี True หนึ่งบล็อก
เอ้ยดูดิทุกคนที่เกาะกล่องฟรีอันนี้ผมจะให้ชื่อว่ากล่องฟรีนะครับเพราะว่าถ้าทุกคนไปทำตามขั้นตอนที่ผมบอกตอนแรกทุกคนก็จะได้มันมาแบบฟรีๆ
อ๋อ หนึ่งร้อยก็คืออ่าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไงร้อย พี แล้วก็หนึ่งกล่อง
อ๋ออย่างนั้นนี่เองมันลึกซึ้งเหลือเกินจนผมไม่สามารถที่จะรับรู้ได้เลยครับเนี่ย
<laughs>
เปิดเพื่อลุ้นรับ skin ถาวรที่คนยังไม่มีมันบอกว่ายังไม่มีว่ะเฮ้ย
อุ้ย
คือมันมันไม่มีทางที่จะได้ซ้ำหรือว่าได้เพชรแดงแต่อย่างใดมันจะต้องเอา skin ที่เราไม่มีแน่นอนถ้าใครที่มี skin โอเมนแล้วจะจะดีมากๆคือมันจะได้สองอนุแน่นอน
คือมี ก็ในนี้มีมาแล้วอ่ะย่า
อ่ะ
ฟรีทั้งนั้น
น้องบิ๊กพูดมาซิว่าน้องบิ๊กอยากได้ skin อะไรจากในกล่องนี้
มันมีอะไรมั่งครับ
คิวเลนแพงสุดคิวเลนแพงสุด
คิวเลน ultimate ยอนสีแดง
คิวเลนเลย
ultimate เหมือนกันแต่ว่าเมื่อก่อนเป็น legend
เอาคิวเลน
แล้วก็โอเมน legend
คิวเลน คิวเลน
จัดให้ครับน้องมันขอคิวเลนมาขนาดนี้แล้ว
ว่าได้หย่อน
เอาไปคิวเลน
เนี่ย
เล่นลิ้น
สวยโชคดีที่พวกกูมีโอเมนแล้ว
โคตร
เอาไอปอนมีโอเมนแล้วผมอยากให้มันได้โอเมนอ่ะ
ยังไงกูก็รอดจากโอเมน
โอเคครับทุกคนน้องบิ๊กมันได้โอเมนรุ่นสวยนะเราอ่ะ
เดี๋ยว
รุ่นสวยนะดิอ่ะ
โอ้ย
ถ้ามึงทำของกูมึงไปจัดให้กูด้วยนะไอ้สัตว์ยา
พี่นาเข้ามาจัดให้ด้วย
ฟารากูอีก
เฮ้ย
เฮ้ยพี่อา
อุ้ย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 
พี่อา พี่
อุ้ย
อาไม่เอา
อุ้ย
ไม่เอา
เฮ้ยมันย่อยไม่ได้วะชนะ
ไม่เอา
ทำไมมันถึงย่อยไม่ได้วะ
มัน มันย่อยได้จะเอาปะล่ะทำให้ดู
มัน
ไม่เดี๋ยวกูทำเอง
ไม่เอา ไม่เอา
ย่อยให้หมดบิ๊กไม่ค่อยเล่นไม่ใช่เหรอ
อ่าภาระกูอีกย่าย่าย่า
ROV อ่ะ
แทบร้องเลย
บิ๊กไม่เล่นไม่ใช่เหรอ
อย่า อย่า ไม่เล่นก็บ้า เล่นมาจะสองเดือนแล้วมั้งตอนเนี้ย
เออนั่นแหละย่อยอย่างนั้นแหละ
เฮ้ย ไม่เอาพี่ใจเย็นใจเย็น
กดคำว่า reset อะ reset
ใจเย็น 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 ใจเย็น
ROV ครบรอบกี่
มันหมดเลยนะ
ใจเย็น
ปีแล้วถ้าตอบได้พี่จะไม่ reset
อะไรนะครับ
ROV ครบรอบกี่ปี
ครบรอบสี่ปีครับผม
อ่ะผิดผิดผิดเอาไปสักสองเม็ดก่อนละกัน
มึง
มันแพง
กดแทงกดแทง
มันได้
แพงเหรอ
เออ
ไอ้สองสองเม็ดเองเมื่อกี้พี่ขายอะไรไปวะน้องชาย
เล่น อ่า
มึง
โกลเด้นบอดี้
มึงขายโกลเด้น
โอ้เดี๋ยวพี่ซื้อให้นะแป๊บหนึ่ง
Golden Body
โอ้โห
ตังมัน
หมดหมด
ก็ตังมัน
เฮ้ยไม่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 ซื้อยังไงวะ
โอ้โฮ
มึงก็ไปที่โกลเด้นดี
เออกดตัวนี้
มึงซื้อไม่พอ
นั่นแหละ
สวัสดีไม่ไม่มีตังมีตังดูมีตัง
เออนั่นแหละอัพให้สุด
อย่า ๆ ไม่ ๆ ผมจะเก็บไว้ซื้อ Elandorr
ไม่ถ้ารูนไม่มีเองเล่นไม่ได้เองต้องเข้าใจจุดนี้ด้วย
ไม่เป็นไร ไม่ ตอนนี้ก็ไม่เป็นไร
เอาละ หลัดกูจะยับเหมือนของมันไหม
เฮ้ยหายไปแค่สองพันเองหายไปแค่สองพันเองน้องบิ๊กหยอกเล่นนะทุกคนอย่าดราม่านะครับออกแล้วออกแล้วพี่ไม่พี่ไม่เล่นไอดีน้องแล้วน้องชายต่อไปนะครับจะเป็นไอดีอ่าของเทพปอนนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ตรงนี้เลยนะครับผมจะไม่เซ็นเซอร์เลยใครจะเข้าก็เข้านะครับปั๊มเติมให้ปอนก่อนโอเคครับโค้ดที่สองในไอดีของน้องปอนนะครับปอนมียอนยัง
จ้า ยังอุ้ยไม่เอา กูไม่เอาโยน
ระหว่างยอนกับคิวเลนอ่ะคุณอยากได้
เฮ้ยยากยากยาก
skin อะไรเหรอครับ
โอ
คิว
ยก
เมนครับ
เลนดิ
เฮ้ยกล่องเนี้ยมันขายได้หนึ่งบาทนะเว้ย
ขายพ่อมึงเดี๋ยวไปทำนี่อะไรนึงวะ
อย่าทำเลยสงสารมันเอาไป ยอน
คิวเลนคิวเลน
ยอน
คิวเลน
อ้าว
โอ้ไงโยน
พี่เวท
อยากได้คิวเลน
คนหนึ่งอยากได้คิวเลนไปได้โอเมนคนหนึ่งอยากได้คิวเลนไปได้ยอนคนสุดท้ายอยากได้ยอนมาดูกันจะได้อะไรโอ
เออ เอาไป
ฉี่ไปได้สุด
เคครับตอนนี้เราอยู่กันในไอดีของชนาทิพย์บุษบาแล้วนะครับไอดีสุดท้ายของวันนี้แล้วชนะอยากได้อะไร
อยากได้ยอนไม่อยากได้คิวเลนไม่อยากได้ของแพง
คิวเลน ไปเลย
เอาไปเลยคิวเลนปักเอา
เฮ้ย
ก็โอเคครับทุกคนครับก็สุ่มไปทั้งหมดสามกล่องออกเป็นโอเมนหนึ่งยอนสองนะครับคิวเลนไม่ออกเลยทุกคนดวง
ไม่
ไม่ที่ยอนสองอ่ะเพราะว่าพวกกูมีโอเมนแล้วไง
โง่จะ จัด อืมยอนสองเพราะมีโอเมนแล้วอ่ะคือถ้าใครอยากได้อันนั้นก็ซื้อโอเมนกับยอนไว้ก่อนนะครับ ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ
อย่า อย่ามายุ่งกับกูอย่า
ชนะจุ๊บจุ๊บ
ไอ้สลัด
ไม่กูจะเปลี่ยนจนกว่าบัตรมันมันไม่
ไป
ไอ้ย่ากู
สามารถที่จะเปลี่ยนได้ หกหนึ่งหก
อุ้ยก็
กูไม่มีไอ้เหี้ยมึงอย่าให้ต้องเติมไอ้เหี้ย
อี อี ไม่แล้วก็อีอีอัมอะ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 
มึงตั้งให้เป็นอย่างอื่นเลยก็ได้ไอ้ซาดโอ
แล้วแล้
เก่า
้
ว
ไปหมดแล้วหมดแล้ว
ไอ้ย่า ไอ้ซาด ตี
สวย
ไอ้เหี้ย
ชาดาใช้ชื่อนี้ไปก่อนเลยหนึ่งเดือนแล้วเดี๋ยวจะทำการเติมเปลี่ยนให้ใหม่เอง
ส้น
เดี๋ยวกูจะออกตังค์ให้มึงทุกบาททุกสตังค์ในการเปลี่ยนชื่อมึงต้องใช้ชื่อนี้เป็นจำนวนสามสิบวัน
ไอ้เหี้ยกูออกอีก มึงอย่าทำอย่างนี้อย่า
ก็ใครที่เจอชื่อนี้ในแรงค์นะครับก็สามารถทักทายได้นะครับเป็นชนาเองนะครับ
ไอ้
ก็ใครที่อยากได้โค้ดแบบนี้นะครับกล่องแบบนี้ก็สามารถไปทำตามกิจกรรมได้นะครับในเซ็นทรัลใกล้บ้านแต่ถ้าใครไม่มีเซ็นทรัลใกล้บ้านก็มีคนมาฝากขายผมในเว็บชิบะสโตร์นะโค้ดละสามร้อยบาทก็สามารถไปซื้อได้ผมจะทิ้งลิงก์ของสินค้านั้นไว้ให้ด้านล่างแล้วก็วิธีการซื้อด้วยนะครับผมก็สามารถเข้าไปซื้อกันได้นะครับสำหรับใครที่ไม่มีเซ็นทรัลใกล้บ้านนะยังไงก็คุ้มอยู่แล้วแหละสามร้อยแล้วก็ไปลุ้นคิวเลนถ้าได้คิวเลนก็ถือว่าโคตรคุ้มเลย
แต่ถือว่าถูกนะถูก
เฮ้ยเจ็บโอ้โอ้
อุ้ยเจ็ดใบ
โอ้
ไม่ปอนชื่อนี้เนี่ยเป็นชื่อที่กูตั้งให้เลยนะเว้ยอยากไปชมอยากจะไปชมคนนู้นคนนี้อยากจะไปชมสถานที่ต่างๆตามนั้นแหละ
เอามึงตาย
<laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมนะใครอยากไปซื้อโค้ดก็ในเว็บชิบะสโตร์ลิงก์ด้านล่างวิธีซื้ออยู่ด้านล่างเลยนะครับบ๊ายบาย
เอ้ย
พี่ทักแพลวดิเออ
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
จะไปทักไมค์ทำไม
เปียง
เดี๋ยว
ไอ้บิ๊กแพลวคือใคร